ปัญญาแปด
โดยเฉพาะตอนแพ้เลยนะโหปัญญาเพียบเลย มันอย่ากลัวแพ้ มันสู้ไม่ไหวก็แพ้มันไปเถอะนะ แพ้แล้วปัญญาเพียบเลยทีนี้ทุกแบบไหนแบบไหนบ้างแล้วเอาทุกแบบนั้นแหละมาเสียมันคืน ง่ายๆแล้วจะรู้ไหมล่ะว่าทุกแบบไหนแบบไหนถ้าไม่ตั้งศีลจะรู้ไหมไม่รู้ มาตาลีไม่ให้รางวัลนะไม่บอกนะ มาตาลีไม่บอกว่าทุกแบบไหน ก็ถ้าเราไม่ตั้งศีลเป็นไงเราก็พิจารณามั่วๆมั่วๆไป กิเลสจะตายไหม ไม่ตายหรอกใช่ไหมไม่ตั้งศีลก็ไม่เห็นตัวตนมันด้วยแล้วก็พิจารณามันเป็นโทษอย่างงู้นงี้มันจะไปตายอะไรล่ะนะมันไม่ได้ออกอาการให้เห็นคุณก็ตามใจมันอยู่นั่น มันก็ไม่ได้ออกอาการให้คุณเห็น แล้วก็ไม่ได้เห็นทุกข์ ทุกข์จากอาการของกิเลสทุกข์จากวิบากมันไม่ได้เห็น ถ้าไม่ตั้งศีลไม่เห็นนะถ้าตั้งศีลเราจะเห็น นี่แหละอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของการตั้งศีล เพราะต้องขยันตั้งศีลอย่าขี้เกียจ
แปด ข้อที่หนึ่งก็ต้องมีผู้